สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ 28 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับภาพรวมนะคะของความเซ็งนะคะ ความผิดหวัง หรือมีความล้มเหลวบางอย่างเกิดขึ้น การที่พบเจอเรื่องไม่ได้ดั่งใจนะคะ หรือสถานการณ์แย่ๆ ทำให้ชาวสิงห์ต้องแก้ไข หรือว่าตรวจสอบพลังของตัวเองนะคะ การงานสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงงานนะคะ ใครที่ไม่ไหวจริงๆก็มีเกณฑ์ลาออก หรือว่าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสายงานก็ได้นะคะ หรือลองทำธุรกิจใหม่นะคะ อาจจะมีการเลิกสิ่งที่ไม่ work หรือไม่คืบหน้าออกไปนะคะ เปลี่ยนไปทดลองทำอย่างอื่น เกี่ยวกับการที่ไม่เสียเวลานะคะ กับเรื่องที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เป็นต้น ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานนะคะ บางรายอาจจะเกี่ยวกับการสิ้นสุด การที่คุยกันไม่ลงตัวนะคะ ทำให้การงานก็พลอยติดขัดไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบางรายอาจจะแก้เคล็ดด้วยการทำตัวนิ่งๆนะคะ ไม่โดดเด่นในสัปดาห์นี้ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องถูกจับจ้องเป็นต้น การเงินเหมาะกับการเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะ การวางแผนเพื่อผ่อนบ้านผ่อนรถ หรือเกี่ยวกับผ่อนชำระค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ให้เรียบร้อยในสัปดาห์นี้ เรื่องของสุขภาพ โรคที่แฝงอยู่นะคะ เรื่องของโรคประจำตัว หรือเกี่ยวกับการปวดหลังปวดเอวมาได้ง่ายนะคะ บางรายเกี่ยวกับเรื่องของญาติผู้ใหญ่นะคะ จะมีการเจ็บป่วยในบ้านในครอบครัวได้ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ที่เพิ่งเลิกไปหรือว่าเพิ่งอกหักนะคะ ก็อาจจะมีการเริ่มต้นกับคนใหม่ได้นะคะ ทั้งนี้ก็ให้ความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าเพิ่งรีบร้อน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ บางคู่อาจจะมีการจบลงนะคะ หรือว่าการคุยเคลียร์กันไม่ลงตัว อาจจะต้องเลิกลาหย่าร้าง หรือมีการห่างกันเพื่อแก้เคล็ดนะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่ต้องมีความอดทน ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ปัญหานะคะ สำหรับชาวสิงห์ในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ